สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการรีโนเวทศูนย์การค้าในย่านชิดลม กับโครงการเกษรอัมรินทร์ที่เป็นการพัฒนาปรับปรุงอาคารเก่าของอดีตศูนย์การค้าอัมรินทร์พลาซ่าให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สวยงามทันสมัยระดับโลก โดยกลุ่มเกษรพร็อพเพอร์ตี้กรุ๊ปนั่นเองนะครับ การปิดปรับปรุงในครั้งนี้ก็จะเน้นไปที่การปรับโฉมใหม่ทั้งภายในและภายนอกของอาคารศูนย์การค้า ห้า ชั้น ขนาดพื้นที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร ที่เปิดให้บริการมาแล้วถึง สามสิบเจ็ด ปี ภายใต้แนวคิด Live Your Own Legacy ซึ่งก็จะเป็นการต่อยอดคุณค่าอาคารระดับตำนานเดิมในภาพลักษณ์ที่ร่วมสมัยขึ้นครับ และในการปรับรูปโฉมใหม่เนี่ย สิ่งสำคัญคือเขาจะยังคงเก็บงานสถาปัตยกรรมสไตล์กรีกโรมัน ที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของอาคารแห่งนี้ไว้ โดยจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยองค์ประกอบใหม่ที่ทันสมัย ให้ผสานเป็นหนึ่งเดียวกันกับอาคารเกษรเซ็นเตอร์และเกษรทาวเวอร์ ภายใต้ภาพรวมใหญ่ในโครงการ GaysornVillage นะครับ และล่าสุดเนี่ยตัวอาคารเขาก็ได้มีการทาสีใหม่ภายนอก เป็นธีมสีเทาเข้มตัดกับสีทองทั่วทั้งอาคารแล้ว ซึ่งก็ช่วยยกระดับความหรูหราของสถาปัตยกรรมโรมันดั้งเดิมได้เยอะมากเลย แล้วก็เริ่มมีการตกแต่งส่วนของผนังกับระเบียงกระจกที่ยื่นออกมารอบๆอาคารทั้งด้านหน้าและด้านข้างอีกด้วยครับ นอกจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ก็คือการตกแต่งโครงสร้างทางเชื่อมกับสกายวอล์กด้วยโดมที่มีรูปร่างสอดคล้องกันกับ The Cocoon แลนด์มาร์ครูปรังไหมที่อยู่ในฝั่งศูนย์การค้าเกษรวิลเลจด้วย ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งมุมเด่นแปลกตาด้านหน้าอาคารเลยนะครับ ก็อดใจรอกันอีกนิดเดียว เพราะว่าในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนี่ยเราก็จะได้สัมผัสกับความสวยงามอลังการของโครงการเกษรอัมรินทร์แห่งนี้กันแล้ว ซึ่งถ้าศูนย์การค้าแห่งนี้กลับมาเปิดให้บริการเมื่อไหร่ ทาง BangkokOnSite ก็จะพาทุกคนกลับมาติดตามชมกันอย่างแน่นอนครับชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ